สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยถือโอกาสมาอธิบายขั้นตอนการขอใบเขียวผ่านครอบครัวนะ เอ่อตัวจินนี่เองเนี่ยไม่ได้ทำงานด้านนี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่า ตอนที่ขอใบเขียวผ่านครอบครัวเนี่ย พวกเราขอเองนะคะไม่ได้จ้างทนายนะคะ ก็เลยได้ศึกษาข้อมูลส่วนนี้มาพอสมควรนะคะ แล้วพอทำเสร็จเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหลายๆคนก็คงจะเหมือนตัวจินนี่เองนั่นแหละนะ ตอนที่เราขอเนี่ยแบบมันจะมืนไปหมดมืดแปดด้านนะคะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ อย่างวันก่อนเนี่ยก็มีพี่คนหนึ่งมาฝากข้อความเนี่ยเขาเข้าใจผิดนะคะว่า ตัวเขาเองเนี่ยถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาในอเมริกา แล้วเขาขอวีซ่าถาวรคู่สมรสผ่านงานกองศูนย์ แต่เขาเข้าใจว่าเขาเข้ามาปรับสถานะที่นี่นะคะ ก็ทำให้วีซ่าท่องเที่ยวของพี่เขาเนี่ยก็เหมือนจะหมดอายุด้วยนะคะ ยังไงนะก็ขอให้ทุกคน ระวังด้วยนะคะ เวลาขอใบเขียวผ่านครอบครัว สำหรับคู่สมรสของอเมริกาเนี่ยก็จะมีสอง วิธีนะคะ หนึ่งก็คือสำหรับคู่สมรสที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องขอ ใบเขียวผ่านงานกองศูนย์นะคะ ซึ่งคิดว่าทุกคนที่เข้ามาในอเมริกาก็จะผ่านวิธีนี้แหละนะ ทั้งคนที่ขอวีซ่าถาวรคู่สมรสนะ ซี อาร์ วัน ไอ อาร์ วัน และคนที่ขอวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ขั้นตอนของพวกเราก็คือ พลเมืองชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็จะยื่นคำร้องผ่าน ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ หลังจากที่คำร้องผ่านการอนุมัติแล้วเนี่ยก็จะถูกส่งเรื่องไปที่ เอ็น วี ซี นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อมีการส่งใบตรวจสุขภาพนะแล้วก็หนังสือรับรองความประพฤติเสร็จเนี่ยเคสของเราก็จะส่งไปที่สถานทูตนะคะ เจ้าหน้าที่กองศูนย์เนี่ยก็จะนัดเราไปสัมภาษณ์นะคะ พอเราได้วีซ่าเนี่ยเราก็จะถือวีซ่าเข้ามาในอเมริกาตามระยะเวลาที่กำหนดนะ เอ่อขั้นตอนพวกนี้ก็คือขั้นตอนที่ผ่านงานกองศูนย์นะคะ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะคะก็จะใช้เวลา หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ เอิ่มหลายๆคนอาจจะบอกว่านานกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงโควิดเราไม่นับนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาเฉลี่ยโดยทั่วไปที่เขาทำงานกันนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยก็จะใช้เวลาเฉลี่ย หกถึงสิบสอง เดือนเองนะคะ อ่า พอเราเข้ามาถึงอเมริกาเนี่ย ทีนี้เรามาไล่ดูนะคะ ถ้าเราเป็นคู่สมรสนะคะ เราก็จะได้ใบเขียวเลย หลังจากที่เราเข้ามาในอเมริกา แต่ทีนี้คือเราก็ต้องดูนะคะ ถ้าอายุการแต่งงานของเราเนี่ยน้อยกว่า สอง ปีนะคะ เราก็จะได้ใบเขียวแบบติดเงื่อนไขนะคะ แต่ถ้าวันนี้อายุการแต่งงานของเรามากกว่า สอง ปีก็คือ ไอ อาร์ วัน เนี่ย เราก็จะได้ใบเขียวแบบ สิบ ปีไปเลยนะ แต่สำหรับคนที่เข้ามาด้วยวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย เขาจะต้องไปผ่านขั้นตอน แต่งงานก่อนนะคะพอแต่งงานเนี่ยสถานะของเขาก็จะกลายเป็นคู่สมรส แล้วก็ต้องไปปรับสถานะกับสำนักงาน ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะโดยที่จะต้องกรอกแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า และ ไอ หนึ่งสามศูนย์ นะคะ ขั้นตอนในการปรับสถานะนะคะ หนึ่งก็คือจะมีคู่หมั้นนะคะที่จะต้องไป ดำเนินการในขั้นตอนนี้นะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือสำหรับคู่สมรสที่อยู่ในอเมริกาเลยนะคะอย่างพี่ที่แจ้งเข้ามานะคะ คือตัวเขาเองน่ะเขาอยู่ที่อเมริกานะคะโดยถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามานะคะและเขาก็แต่งงานมา สี่ห้า ปีแล้วล่ะมีลูกด้วยนะคะ สามารถทำได้ก็คือ ในระยะเวลาที่วีซ่าท่องเที่ยวของคุณเนี่ยยังไม่หมดอายุเนี่ย ให้คู่สมรสสามารถปรับสถานะในอเมริกาได้นะคะ ขั้นตอนของการปรับสถานะในอเมริกาเนี่ยก็จะผ่านสำนักงาน ยู เอส ซี ไอ เอส เลยนะคะ ส่งเรื่องไปนะคะก็คือแจ้งแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า กับ ไอ หนึ่งสามศูนย์ ไปพร้อมกันนะค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะ แบบฟอร์มปรับสถานะนะคะและแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะ หลังจากนั้น ยู เอส ซี ไอ เอส ก็จะแจ้งคุณไปเก็บประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือนะแล้วก็ตรวจสุขภาพที่อเมริกานะคะ พอคุณส่งข้อมูลทั้งหมดเข้าไปนะคะเขาก็จะนัดสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับพวกเรานี่แหละนะที่ผ่านงานกองศูนย์เข้ามานะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะเพียงแต่ว่าจะผ่าน ยู เอส ซี ไอ เอส เท่านั้นเองนะคะ ทุกคนลองดูนะคะถ้าเปรียบเทียบดูระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ย คนที่มาปรับสถานะในอเมริกานะคะเขาจะใช้เวลามากกว่านะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยระยะเวลาดำเนินการนะคะมากกว่า แปดถึงสิบสี่ เดือนนะคะคนที่เข้ามาแล้วได้ใบเขียวแบบติดเงื่อนไขนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่ ใบเขียวของคุณจะหมดอายุ เก้าสิบ วันเนี่ยให้ยื่นถอดถอนเงื่อนไข สอง ปีด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้ใบเขียวแบบ สิบ ปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างคนที่ได้ใบเขียวผ่านครอบครัวนะคะที่ผ่านงานกองศูนย์นะสำหรับคู่สมรสที่อยู่ต่างประเทศกับ คนที่เข้ามาปรับสถานะในอเมริกา ผ่าน ยู เอส ซี ไอ เอส ซึ่งใช้ระยะเวลานานกว่านะคะ ตรงนี้เนี่ยดิฉันก็ได้เข้าไปดู เวลาประมาณการของ แต่ละที่นะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะถ้าเราไปดูของ แอล เอ นะคะ Los Angeles เนี่ย ระยะเวลาเฉลี่ยดำเนินการปรับสถานะของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า เดือนนะคะมาดูอีกที่หนึ่งนะคะตัวอย่างนะ ซานฟรานซิสโกเนี่ยใช้ สามสิบเอ็ด เดือนนะคะ และดัลลัสเท็กซัสเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบสี่ เดือนโดยเฉลี่ยนะคะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ หลายๆคนอาจจะถามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแต่งงานที่อเมริกาอย่างนี้ได้ไหมนะคะ อย่าลืมนะเขามีกฎ เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าวันนี้คุณเข้ามาในอเมริกาด้วยวีซ่าผิดประเภท แล้วมาแต่งงานที่อเมริกาภายใน เก้าสิบ วัน หลังจากนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณอยากจะยื่นปรับสถานะแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะถือว่าคุณทำผิดกฎนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันข้อมูลให้กับคนที่ต้องการยื่นใบเขียวผ่านครอบครัวด้วยตัวเองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยก็ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ